สบายดี เอฟ ซี ครับ อ่าคลิปนี้ก็อยู่ห้วยทรายอีกหนึ่งวันนะครับผม เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้ว โอ้ ต้นนี้งามแต่ วันนี้แปลเพื่อนๆมาแอล ค่าย เก่าทหารฝรั่งเศสนะครับ ต่อถึงเลย โอ้ จะอยู่อัน เมืองห้วยทรายเลยแล้วก็ติดกับ แม่น้ำโขงครับ ตรงข้ามไปก็จะเป็น เจียงไฮ้ประเทศไทยครับ ตอนนี้ผมมา ใกล้ไอประเทศไทยเรื่อยๆละ <laughs> แขวงที่อยู่ห่างออกไปนี่แอวมาหมดแล้วครับ โอ้ โอ้ ค่ายดั้งเดิม เสียปี้บอ เข้าได้เลยบอ <laughs> โอ้ แฟนเปิดแนวรอบๆก่อน ห้องขังนักโทษ โอ้ โอ้ อือหือ โอ้ อันอย่างเนี่ย เฮือนพักของทหารอ๋อ ห้องพัก สุดยอด อืม เฮ้ย หุ่นเล็กเฝ้าประตูด้วยเฮ้ย <laughs> เออเพิ่นบูรณะเจ็ดงานเหมือนกัน ปืนใหญ่ โอ้โหต้นยูคาลิปตัสนี่ใหญ่แตะ โอ้อันนี้เฮียบินสมัยเก่า โอ้ ของจริงวะ โอ้นี่เครื่องบินอะไรอย่างน่ะ โอ้เหมือนโอ้เสียดายเข้าบัดได้บ่เฮ้ย นี่แค่ขึ้นไปดูทางบนได้ อืม ป้อมปราการ คาเฟ่ริมโขง ถัดไปฝั่งนู้นก็ แม่นเฮาแล้วครับ เจียงไฮ้ครับผม โอ้โห ซ้ายมือนี่จะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นคาเฟ่มีน้ำมีกาแฟมีอาหารขายนะครับ หรือว่าท่านใดจะนั่งด้านนอกก็ได้นะครับ ด้านนอกก็นั่งชมวิวแม่น้ำโขง อ่าเพื่อนๆปัจจุบันค่ายทหารฝรั่งเศสแห่งนี้นะครับ ถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวละเชิงประวัติศาสตร์ อ่าบริษัทที่มาสัมปทานก็ได้แก่บริษัทแดนเจริญนะครับ บริษัทแดนเจริญนำมาพัฒนาค่ายแห่งนี้และดึงดูดนักท่องเที่ยว ค่ายแห่งนี้มี สิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลายนะเพื่อนนะ ถ้าเปิดมาแอลนี่ก็มี จุดที่บริการครบถ้วนเลยนะครับ จะมาแวะกินข้าวนี่ก็ได้เนอะ นี่ก็เป็นห้องบัญชาการครับโอ้โห ว้าว โอ้ป้อมปราการ